BURIRAM UNITED ACADEMY เปิดรับสมัครและคัดเลือกเยาวชนผู้มีใจรักและใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อายุไม่เกิน เก้า ปี เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมัครวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คัดตัว ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ อายุไม่เกิน สิบเอ็ด ปี เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมัครวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คัดตัว ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม อายุไม่เกิน สิบสาม ปี เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมัครวันที่ สาม มีนาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คัดตัววันที่ สามถึงห้า มีนาคม อายุไม่เกิน สิบห้า ปี เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมัครวันที่ สาม มีนาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คัดตัววันที่ สามถึงห้า มีนาคม สถานที่รับสมัครและคัดเลือก BURIRAM UNITED ACADEMY สองพันสิบห้า ทุกรุ่นที่สนามช้างอารีนา สนามซ้อมด้านข้างไอโมบายสเตเดียม บุรีรัมย์ ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด สาม ติดต่อโค้ชเต้ นี่คือโอกาสของเยาวชนผู้มุ่งมั่นและตั้งใจจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ BURIRAM UNITED ACADEMY The Future is here.